ชอบแบบนี้
อะไรชอบแบบนี้
พ่อเขาให้กูพูดจาไม่เพราะ
พูดจาไม่
มึงต้องให้เกียรติเขาบ้างเขาเป็นพ่อ
เพราะว่า มึงไม่รู้หรอกพ่อเนี่ยเขาบอกเอาไว้ตั้งแต่มึงยังเด็กๆมึงยังบอกว่าเข้าใจเว้ย
กูจำไม่ได้นะ แต่มึงไง
ทำไม
มึงเป็นพี่ชายแบบนี้ไงฮะ ไอ้เด่นมันถึงไม่ยอมออกก็เพราะมึ
ไม่
งให้ท้ายมัน
โอ้กูให้ท้ายกูให้ท้ายแล้วกูจะเอาตูดที่ไหนขี้
เฮ้ยมันคนละอย่างกันแล้ว
ไอ้โง่ ดาว ถ้าเองพูดไม่ไหวเองก็ทำท่าแล้วให้ไอ้นู่นพูดแทนก็ได้
มันขำมึงไอ้ดาว
เสียงมันยังแห้งเลยมึงไม่ได้ร้องอะไรกับเขาเลยนะ
ศรรามเสียงแห้งพอเข้าใจได้
เออ
มึงเสียงแห้งทำไมบาส
กูนอนเยอะ
อ่ะมึงพูดเดี๋ยวกูขยับปากเอง
ได้
อ่ะกูชี้หน้ามึงพูดดิ
ไอเด็กดีอ่ะเดี๋ยวดิกูกำลังจะพูดไอเด็กดี
เออ
ไอเด็กดี มึงก็ตามใจไอเด็กเกินไปแล้ว มึงตามใจแบบนี้มึงรู้ไหมมันเคยตัวไปหมดแล้ววันๆนี่ไม่คิดจะออกจี้ออกปล้น
มึงดูนี่กูทำท่าอะไรมึงก็พูด
ลิ้นพันหมดแล้ว
มึงต้องพูดตามกู
โอเค
ไม่มีพูดตามภาพ
ไอเด่นไอดาว มึงฟัง
ไหน ไหนไหนมึงชี้ใครไอ้เด่นดาวไหน
ดาวอะกู
ไอเด่นฟังไอดาวกูพูดแทนตัวมึง
ชี้มันมันก็เรียกไอเด่น
ไอเด่น
ไอเด็กดี
ไอเด็กดี
เออกูชี้อะไรมึงเรียกไอ้เลย
ไอเด่น ไอเด็กดี ตะป๊อก อ่ะก็มึงชี้เลยไปพ่อกูถูกไหมล่ะ
มึงไม่เถียงกู
ทำไมไม่เรียกไอ้ป๊อกวะ
ไม่ได้บุพการี
มึงนี่
เอางี้ดีกว่า
รู้ดีนะมึงเนี่ย
ง่ายๆสั้นๆหน้าที่มึงต้องออกปล้นจี้วันนี้เป็นคำสั่ง